spoil อ่ะ แค่มองตากันก็น้ำตาจะไหลละ
เออ ก็เขาไม่รู้ว่าเป็นอยู่ไหนไง แต่ว่าซึ้งแน่นอนเนาะ
แล้วก็เต้นจนเอวจะหลุด
เจนเต้นเยอะมากทุกคน
เออก็เต้นเยอะ
ฉันไม่เท่าเจน
แกจะ
ทุกคนถ้าใครเป็นแฟนคลับซิซี่นะ
เออ
และเป็นแฟนคลับเจนเย่ใน Mad Unicorn และเป็นแฟนคลับของน้องลินใน Love Design สามารถกดบัตร All Ticket
โอ้
สามารถดู live stream ได้ถ้าใครกดบัตรไม่ทัน ดู live stream ได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เอามาดูเจนเย่
ได้ แต่ว่าบัตรก็ยังมีอยู่นะ
เธอ live stream ราคาเท่ากันป้าราคา fan meet
ไอ จะเป็นแบบเก้าสิบ
อ้าว
ถ้าเป็นแฟนมีเป็นอะไรเก้าสิบกับ
อ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่มี rerun ด้วย
อ๋อราคาไม่เหมือนกัน
อันนี้มี rerun
เอา rerun คือต่างกันยังไงคะ
ก็ดูได้หลายรอบอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อะไรก็ตีนานอย่างเดียวใช่ไหมก็แปดร้อยเก้าสิบแต่ว่าถ้า rerun ด้วยก็จะเป็นหนึ่งพันเก้าสิบดูย้อนหลังได้ถูกต้อง
สามารถดูย้อนหลังได้อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยเหมือนคอร์สเรียนเลยอะ
feel นั้น
คุ้
<laughs>
feel เป็น
ม
feel แบบ
คอร์ส
ซื้อคอร์สเรียนแล้วคุณสามารถดูได้หลายครั้ง
ใช่ก็
แล้วมีหมดอายุไหมคะพันเก้าสิบบาท
มีภาย ภายในหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภายในหนึ่งอาทิตย์
ดูได้หนึ่งอาทิตย์
ก็ดูจนตาแฉะไปเลยแหละ
หนึ่งอาทิตย์ฟินฟินกันไป
ใช่แต่ว่ายังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
อ๋อใช่แต่บัตรบัตรยังเหลือกรุบกริบ
เออยังเหลืออยู่นิดหน่อย กรุบกริบค่ะเหลืออยู่สองโซ
เดี๋ยวก็โซเอา
เออทำให้โซเอาหน่อย
ส่งเอาให้หน่อยได้ไหมน่ารักน่ารัก เดี๋ยวฉันไปซื้อเองดีกว่า
ฉันไม่ซื้อ
<laughs> ซื้อไปแจก
ไม่ซื้อ
แจก
แต่มีแฟนคลับต่างประเทศอยากมาเยอะมาก
ใช่มีหลายคนมาไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม แล้วก็เมื่อกี้นี้เหมือนแบบเวลเคิร์ฟเพิ่ง spoil ลงว่าแบบ เฮ้ย เรามี live band ด้วย ทุกคนก็อยากจะมาดูบอก เอ้ยทำไมไม่เห็นบอกว่ามีไลฟ์บง live band ก็นึกว่าแบบ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย บัตรราคาค่อนข้างสูง แต่ว่า เออ ดูนึกว่าจะเป็นแค่แบบเหมือน fan meet เฉยๆ อะไรอย่างงี้
fan con เธอเปลี่ยนเลย เปลี่ยนชื่อเลย fan con แล้วล่ะ
เธอฉันเต้นเยอะมาก
ฉันงงมาก
ฉันร้องเหนื่อยมาก
ฉันงง
เจนอัดร้องเพลงไปสองรอบอะทุกคน ส่วนก้าวแบบร้องเพลงหนึ่งอะอยู่ตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้น
แก้อยู่อย่างนั้น
เราตั้งใจมากทุกคนอยากให้ทุกคนมาดู
ใช่ใช่ใช่คือแบบเพลงเพราะมากๆค่ะไลฟ์แบบ live band มันทำให้เราแบบมีอารมณ์ร่วมเยอะมากขึ้น
อืม
แล้วมัน emotional เนาะแบบเมื่อกี้ตอนเราซ้อมกันนะรู้สึกว่าแบบเออ emotional มากแบบมันมีมวลแบบความรู้สึกของน้องส่งมาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบพอมันมีดนตรีมีอะไรทุกอย่างมันแบบมันมาหมดเลยอะอืมก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ว่างจริงก็สามารถกดบัตรได้นะเป็น live stream นะคะ ก็ บัตรในวัน fan meet ก็ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ หรือว่าดู rerun ได้เหมือนกันนะคะ ก็เข้าไปที่เอ่อ all ticket dot com ได้เลยอืม แล้วพรุ่งนี้ถ้าใครอยากจะมาดู Special อี พี ก็อย่าลืมเข้าไปดูที่ All Ticket นะคะ
หมดแล้วนี่ อ๋อ
หมดแล้ว live stream
live stream ได้
Live Stream ใช่
live stream
เข้าไปที่เอ่อ Live Stream เอ่อเข้าไปที่ All Ticket
ticket
ถ้าจะซื้อบัตรแบบ Live Stream นี่ ก็สามารถดูได้นะคะฮิฮิเป็นถ้าใครแบบแฟนต่างชาติขอฝาก translate ให้ด้วยนะคะ
ฝาก translate
ฝากเป็นภาษาอันไหนๆก็บอกต่างชาติแหละ <laughs> สักหน่อยไหม
มีหลายภาษาอะ เดี๋ยวเราจะลองตากะล็อก
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เพลงตากะล็อก ภาษาตากะล็อกไง
มันจะกระลอก
เออ อ่ะ ไปจีนไป
ยากละโอเค明天我们会有呃我们最后一集，然后如果你们不能来的话，你们可以买票，就在 all ticket dot com สี่ร้อยเก้าสิบ
จีแล้วก็สิใช่ใช่สื่ออะไร
อ่ะ 四百九十泰币。如果你你们不能来的话，就可以买票来看 streaming 哦。还有呃第六号也是，如果谁不能来也可以买 streaming。呃，八百九十，还有一千九十，一千九十可以可以 rerun，可以重复看一一个礼拜。
โอ้โหคนดูไลฟ์เยอะมาก
อ่ะอังกฤษต่อเลยแม่
ฮะ
สี่
อะไรอ่ะ อ๋อเอ่อ if anyone want the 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 live stream ticket, you can buy in all ticket dot com.
อ๋อ
Just only four hundred and ninety baht. อะไรต่อ
พูดแล้ว
อืมอ๋ออ่ะ
หมดแล้วพูดจบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วอันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง final
อันนี้คืออะไร Final
เอ้ย first drawing fan meet
แฟนมีต
อ๋อ for and for LoveDesign first drawing fan meeting, you can buy the live stream ticket in all ticket dot com. Just eight hundred ninety baht.
อือฮึ
And for rerun ticket, it's about อะไรอะเท่าไหร่อะหนึ่งพันปะ
หนึ่งพันเก้าสิบ
one thousand and ninety baht.
ทีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไม่หมดนะอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคได้แล้วก็เดี๋ยวขอเป็นแบบอ่าฝาก
Yay.
moment หวานแบบถ่ายรูปให้แฟนๆได้แคปภาพหน่อยนะแชะหนึ่งสองสาม
อ่ะสิบแอค
อ่าไปหนึ่งสองสาม
สิบแอค อ่ะแปดละ
อ่า
อ่ะ
อ่า
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งสองสาม
เท
อ่าอีกสองแชะแอคอีกสองแอคหนึ่งสองสามอ่าอ่าหนึ่งสองสามแอคสุดท้ายนะหนึ่งสองสามอืมโอเคค่ะ
หก
thank you ค่ะแบบบอกแล้วแฟนคลับจึงนะคะ
bye bye ทุกคนก้าวกับเจนยี่คิดถึงทุกคนนะ
บ๊ายบายเจอกัน tomorrow ฝันดี เฮ้ย
ฝันดี
เช้าไปอย่าเพิ่งนอน
โอเคอ้าว
เดี๋ยวค่อยนอนอีกแป๊บนึงบ๊ายบายเจอพรุ่งนี้ครับ
bye bye.